จบลงอย่างสวยงามกับค่ำคืนสุดพิเศษของงานศิวิไล New Year Celebration and Gala Dinner One Star and Up ที่บริษัทศิวิไล Global Fintech ชีวันจำกัด จัดขึ้นในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ 14 15 มกราคม พศ 2566 ณ โรงแรมจอมเทียนปาล์มบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ท จังหวัดชลบุรี โดยในวันเสาร์ที่ 14 มกราคม พศ 2566 ประกอบด้วยกิจกรรมมากมาย ซึ่งได้รับความสนใจจากคู่ค้าทางธุรกิจจำนวนมาก เริ่มต้นด้วยบรรยากาศการลงทะเบียนเข้าร่วมงาน โดยคู่ค้าทางธุรกิจเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเพื่อเข้าร่วมงานอันทรงเกียรตินี้ โดยในงานนี้มีคู่ค้าเข้าร่วมถึง 300 ท่าน โดยในช่วงเย็นเข้าสู่บรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองร่วมกัน ณ ห้องมาลีบอลลูม คู่ค้าทางธุรกิจจับมือกันเดินพรมแดงเข้างาน สวมใส่ชุดราตรีและชุดสูทในธีมแกตบี้หรูหราสวยงามทุกท่านกันเลยทีเดียวค่ะ และในงานนี้ได้รับเกียรติจากดร.ยศวัฒน์ ฐานภัสสิริ และคุณปัญชรี ฐานภัสสิริ ประธานกรรมการบริหารและผู้ก่อตั้ง ขึ้นกล่าวเปิดงานศิวิไล New Year Celebration and Gala Dinner One Star and Up อย่างเป็นทางการค่ะ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวศิวิไลทุกท่านนะคะ วันนี้อยากให้ทุกคนมีความสุขกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ
มีความสุขไหมครับ ผมเนี่ยโอ้โหหัวใจเนี่ยโอ้โหอิ่มเอิบมากเต็มอิ่มนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ทรงเกียรตินะครับเป็นวันที่ทรงคุณค่า ทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุมนี้ เป็นพี่น้องของผมทุกท่านรู้ไหมครับว่า กาล่าครั้งที่แล้วเรามีคนประมาณสัก100 กว่าคนนะครับครั้งนี้เรามีคนในห้องประชุมมากกว่า300 กว่าคนตบมือให้กับทุกท่านหน่อยครับ ฉะนั้นเนี่ยเรากำลังบอกว่าสิ่งที่เราทำนะครับเป็นจริงสิ่งที่เราทำ มีผลสิ่งที่เราทำทำประโยชน์ให้กับสังคมทำประโยชน์ให้กับตัวเราทำประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จของท่านเฉลิมฉลองให้กับสิ่งที่เราลงแรงแล้วได้รับกลับมานะครับเรามีความสุขไปด้วยกันขอบคุณมากครับ
และพิธีการแรกเป็นพิธีการมอบเข็มอันทรงเกียรติ ประกาศเกียรติยศให้แก่คู่ค้าทางธุรกิจของบริษัทศิวิไลทุกๆท่าน ที่ได้ทุ่มเทเวลาและความตั้งใจอย่างหนักสำหรับการเติบโตและความก้าวหน้าสู่ความสำเร็จกับศิวิไลในตำแหน่ง One Star Two Star และ Three Star ค่ะ เพื่อเป็นเกียรติแก่คู่ค้าทางธุรกิจทุกท่าน
ครั้งแรกที่ก้าวเข้ามาคือเห็นวิดีโอแผนการตลาดค่ะ ก็เลยตัดสินใจนะคะตัดสินใจเข้ามาค่ะ แล้วมันง่ายมากค่ะ ง่ายตรงที่ว่าแค่ one star แค่5คน ขึ้น one star แล้วได้กิน all cell แล้วสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือ คนไทยในประเทศไทยที่สร้างแอปของประเทศไทย ซึ่งเราค่ะจะไม่เป็นเมืองขึ้นของใครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพราะตอนนี้ค่ะเราซื้อนะคะเราไปเป็นเมืองขึ้น เพราะเราซื้อสินค้าในแอปต่างประเทศ วันนี้ค่ะ เราจะเอาเงินในต่างประเทศนะคะกลับเข้ามาในประเทศไทย มาช่วยประเทศไทย มาช่วยคนไทยให้มีรายได้ตลอดไปค่ะ แล้วอย่าไม่ต้องกลัวนะคะ ทุกครั้งที่เราเข้ามาทุกคนสำเร็จแน่นอนค่ะ เพราะวันนี้ค่ะ ที่พี่แหม่มตัดสินใจเข้ามาตรงนี้ เพราะรู้ว่าจะพาคนไทยให้สำเร็จไปด้วยกับพี่แหม่มและทุกๆคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
การที่เราจะช่วยคนไทยได้หนึ่งเราจะต้องเลือกบริษัทที่ถูกต้องจริงใจซื่อสัตย์นะคะ เพราะเป็นที่มาก้าวแรกที่ถูกต้องนะคะ เมื่อเรื่องถูกต้องนะคะ มันเกิดขึ้นนะคะ การไม่เอาเปรียบนะคะ และการที่จะทำให้ชีวิตคนไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงเกิดขึ้นได้นะคะ วันนี้พวกเรารอดกันแล้ว โชคดีที่รู้จักนะคะศิวิไลก่อนคนไทยในประเทศไทย วันนี้ครูเล็กก็ไม่สามารถที่จะช่วยคนไทยได้คนเดียว จึงขอความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากทุกคนไปช่วยคนไทยด้วยกันได้ไหมคะ โอเคนะคะ
ครูเจี๊ยบก็ขอแสดงความยินดีกับนักธุรกิจระดับ One Star and Up ทุกท่านในห้องนี้เลย ท่านคือนะคะต้นแบบท่านคือโมเดลของความสำเร็จของบริษัทศรีวิไล Global FinTech นะคะ ที่เราจะ นำพานะคะแอปพลิเคชันของคนไทยดังไกลไประดับโลก ระดับสากล ระดับ global จริงหรือจริงมาก ๆ คะ นะคะ ก็ครูเจี๊ยบนะคะ ขอนะคะตั้งมั่นในการสร้างความสำเร็จพาผู้คนประสบความสำเร็จในธุรกิจศรีวิไล ให้เราประสบความสำเร็จกันทุกบ้านทุกครอบครัวมีกินมีใช้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะและส่งเสริมให้แอปพลิเคชันของคนไทย มาเพื่อช่วยคนไทยและคนทั่วโลก เราจะไปสู่ยูนิคอร์นด้วยกัน ใช่หรือไม่ใช่ ถ้าใช่ ตะโกนว่าศิวิไลเย้
และพิธีการถัดไปเป็นพิธีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ให้แก่คู่ค้าทางธุรกิจ ซึ่งเป็นบุคคลตัวอย่างประจำปี 2565 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการพัฒนาศักยภาพของตนเองและทีมงาน ให้ไปสู่ความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคตค่ะ เราเชื่อมั่นว่าหากทุกท่านมีความฝัน มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีความเชื่อมั่น พร้อมมอบโอกาสให้กับตนเองเพื่อจะสำเร็จอย่างรวดเร็ว และมั่นคงไปกับบริษัท บริษัทก็พร้อมจะผลักดันและสนับสนุน และมอบโอกาสความสำเร็จที่เป็นไปได้ให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจครับอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็เห็นรอยยิ้มของทุกๆคนแล้วผมก็ปลื้มใจในฐานะที่มีส่วนร่วม ผลักดันให้ศิวิไลเป็นที่รู้จักไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเกือบจะทั่วโลกแล้วครับตอนนี้นะฮะเราเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยที่เราภูมิใจเราหากันมานานแล้วเราอยากมีแพลตฟอร์มแบบนี้ที่เป็นแพลตฟอร์มสัญชาติไทยที่มีชื่อว่าศิวิไล Global FinTech She1 เนี่ยนะครับอ่ะ ผมก็เป็นกำลังใจและก็ให้กำลังใจท่านนะครับท่านที่มีความตั้งใจทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อลูกทำเพื่อพ่อเพื่อแม่ของท่านนะครับขอให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอให้เอาความรักความหวังดีความปรารถนาดีของท่าน และความสำเร็จกลับไปสู่ครอบครัวของท่านให้ได้ ขอให้รวยกันทุกครอบครัวครับ
รักนะทุกคน ก็ จากวันแรกนะคะ จากวันแรกที่ได้คุยกับ ท่านประธาน มีเรื่องหนึ่งที่ขอท่านประธานไว้นะคะคือขอให้คนสุดท้ายที่เข้ามายังรวยได้ไหม ขอคำเดียวคนสุดท้ายที่เข้ามายังรวยได้ไหม ท่านประธานบอกผมสัญญา อาจารย์เมย์บอกตกลงงั้นทำเลยลุย นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ โลโก้ของศิวิไลที่ทุกคนเห็นนะคะมันคือการจับมือรวมพลังกันทั่วโลกค่ะ และวันแรกที่เราทำโลโก้ศิวิไลวันนั้น วิสัยทัศน์ของท่านประธานและผู้ร่วมก่อตั้งทุกคนนะคะคือการเปิดศิวิไลไปทั่วโลกนะคะและคนไทย แม้กระทั่งคนสุดท้ายที่มาสมัครศิวิไลก็ยังรวยค่ะ วันนี้ก็ให้สัญญาเหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นกับหัวที่ดีทุกคนสบายใจได้นะคะ ดีแน่นอนรวยแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไหนใครต้องการรายได้เดือนละแสนยกมือขึ้น เอาไม่เอา เอาไม่เอา พร้อมที่จะเป็นมนุษย์เงินแสนหรือยัง พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วนะครับวันนี้ผมอยากให้ทุกท่านเชื่อมั่น ในกัปตันที่จะพาเรือลำนี้ไปสู่ฝั่งฝันให้กับทุกท่าน โดยนำโดยกัปตัน ดร.ยศวัฒน์ ฐานพัสนีปรบมือดังให้ท่านด้วย และที่สำคัญที่สุดคือท่านต้องเชื่อมั่นคนที่แนะนำท่านมา ข้อสุดท้ายอยากให้ทุกท่าน เชื่อมั่นตัวเองว่าตัวเองทำได้จริงไม่จริง จริงไม่จริง ถ้าอยากได้ รายได้เงินละแสน200,000 300,000ท่านลองเป็น three star ดู ถ้าท่านเป็น three star แล้วมันจะเดินโคตรเท่เลย จริงไม่จริง เป็น three star เดือนละ300,000เอาไม่เอา ขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จเป็น three star and up ขึ้นไปในกาล่าครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมดีใจมากนะครับที่สิ่งที่เราทำเราเห็นทุกคนมีความสุขนะครับทุกท่านอย่างที่ผมบอกว่าทุกท่านเป็น inspiration ของผมของคนที่ทุกท่านทำเพื่อเขานะครับอยากจะบอกว่า ทุกท่านรู้ไหมครับ ทุกท่านรู้ไหมครับ ความสำเร็จเกิดจากอะไรเป็นสิ่งแรก ความสำเร็จเกิดจากความเชื่อ นะครับแล้วจะเชื่อได้ต้องเห็นอะไรก่อน ต้องเห็นหลักฐาน ตบมือให้กับตัวเองหน่อยครับท่านคือหลักฐาน <laughs> นะครับผมบอกว่าวันนี้ท่านภูมิใจในตัวเองได้เลยครับเพราะว่าท่านเป็นหลักฐานให้เกิดความเชื่อ ถ้าไม่มีความเชื่อจะไม่มีความหวัง ไม่มีความหวังจะไม่มีการกระทำ ไม่มีการกระทำก็ไม่เกิดอะไรนะครับฉะนั้นทุกอย่างเกิดจากความเชื่อและเกิดจากหลักฐานทุกท่านเป็นหลักฐานนั้นนะครับผมบอกว่าวันนี้เป็นวันที่มีคุณค่าเป็นวันที่ทรงเกียรตินะครับเพราะว่าเรากำลังให้เกียรติดวงดาวนะครับที่จะสะท้อนและส่งต่อความหวังนี้ให้กับคนอีกมากมายนะครับทุกท่านเป็นคนที่มีคุณค่าและท่านเป็นคนสำคัญนะครับอยากให้ท่านระลึกถึงวันนี้ทุกท่านวันไหนที่ท่านรู้สึกท้อ กลับมามองความรู้สึกนี้เอาไว้นะครับ ความรู้สึกที่ท่านรู้ว่าท่านเป็นคนมีคุณค่า เรามีคุณค่าและผมเห็นคุณค่าของท่าน อยากให้วันนี้เป็นวันที่อยู่ในความรู้สึกของท่าน อยู่ในความทรงจำของท่านจำความรู้สึกนี้เอาไว้ตอนที่ขึ้นมารับเข็มจำความรู้สึกนี้เอาไว้ตอนที่มาถ่ายรูปร่วมกันจำความรู้สึกนี้เอาไว้และส่งต่อนะครับ หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ทำให้ท่านมีพลังนะครับ และเราทุกคนจะไปด้วยกันและมีพลังไปด้วยกัน ไปด้วยกันนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ ขอบคุณมากครับ
และในงานนี้ทุกท่านได้รับประทานดินเนอร์สุดหรู และร่วมกิจกรรมศิวิไล Gatsby Contest การประกวดการแต่งกายสวยงาม และสนุกสนานร่วมกันกับกิจกรรมศิวิไลมิวสิกการแสดงสดจากวงดนตรี full band ค่ะ และในงานวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคม พศ 2566 ในช่วงเช้า บริษัทได้จัดสัมมนาพิเศษในหัวข้อ Growth Mindset กุญแจสำคัญในการเติบโต โดยครั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ คุณปิติเดชสัมพินพงศ์ซึ่งในงานสัมมนาครั้งนี้ คู่ค้าทางธุรกิจทุกท่าน ได้รับความรู้ ข้อคิดดีๆ สามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินธุรกิจได้เป็นอย่างดีค่ะ ลำดับถัดไป ดร.ยศวัฒน์ ฐานภัสสิริ ประธานกรรมการบริหารและผู้ก่อตั้ง ได้ให้เกียรติกล่าวถึงวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายประจำปี 2566 ที่จะนำพาคู่ค้าทางธุรกิจทุกๆท่าน เติบโตและประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกับบริษัทค่ะ
เราเป็น partner กันนะครับ เราเป็นบริษัทที่มีโมเดลธุรกิจที่แข็งแรงนะครับ เรามีจุดแข็งที่เราดูแลหัวใจของเราได้นะครับ เราพัฒนาและเรามีแผนการที่จะต่อยอดธุรกิจนะครับ เรามีทิศทางที่เราจะไปในต่างประเทศ เรามีทิศทางที่เราจะเพิ่มการให้บริการที่มากขึ้นนะครับ เรามีโปรโมชั่นให้กับ partner เราในการทำงานนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจัดเตรียมไว้สำหรับ partner ของเราทุกคนนะครับ และหวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ท่านจะ ลุยเต็มที่สุดกำลังนะครับ เพราะว่าเป็นปีที่ท่านจะสามารถเมื่อมองย้อนกลับมาท่านจะเห็นว่าคุ้มค่าจริงๆกับ1ปีที่เราใช้ไปดีไหมครับ ใครทำด้วยกันบ้างไปด้วยกันบ้างวางเป้าหมายแล้วไปด้วยกัน
วันนี้ประทับใจมากในงานกาลาดินเนอร์มีแต่ภาพความสุขตั้งแต่ก้าวเข้ามา ในโรงแรมนี้นะคะ บอกเลยว่าดาวต้องเป็น three star ภายในสิ้นเดือนมกรานี้ค่ะ และสิ้นปีนี้นะคะ สิ้นปีนี้จะต้องเป็น five star เป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองอีกเช่นเคยนะคะ ภายในสิ้นปีจะต้องมีทีมงานนะคะ 5,000 คนนะคะ ตอนนี้เหยียบ 2,000 บวกไปแล้วค่ะ
สิ่งที่ประทับใจที่สุดเลยในศิวิไลนั่นคือ มันนะคะสามารถให้ทุกคนมีรายได้ได้จริง ๆ ไม่ว่าคุณจะมีเงินหรือไม่มีเงิน มีความรู้หรือไม่มีความรู้ ทุกคนสามารถมามีรายได้ที่นี่ได้นะคะ ปีนี้ตั้งเป้าค่ะ จะออกไปแบ่งปันผู้คนนะคะ ให้มีรายได้ ให้เลิกจน ให้มีตังค์ใช้หนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ อย่างน้อยปีนี้ต้องได้ 3,000 คนค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ประทับใจที่สุดเลยนะคะ ประทับใจความเป็นกันเอง ความเป็นพี่เป็นน้อง ความเป็นครอบครัว ทุกคนไม่มีเก๊กไม่มีฟอร์มนะคะ แม้กระทั่งท่านประธานนะคะครูเจี๊ยบสามารถโอบเอวท่านมาเต้นหน้าเวทีได้เลยนะคะ และครูเจี๊ยบเชื่อมั่นว่าศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันจำกัดจะต้องเติบโตไปอย่างแน่นอนนะคะ ระดับ global แน่นอนยูนิคอร์นแน่นอน เพราะที่นี่นะคะแอปศิวิไลมีระบบซื้อซ้ำอัตโนมัติ ตรงนี้คือโมเดลธุรกิจคือรูปแบบที่ครูเจี๊ยบตามหามาทั้งชีวิตนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนึงค่ะ ท่านดรยศวัฒน์ฐานภัสสิรินะคะ และ ภรรยานะคะ คุณน้องนะคะ แล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งทุกท่าน และพี่ๆน้องๆ partner ท่านผู้นำที่นั่งอยู่ตรงนี้ เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน เป็นเศรษฐีร่วมธุรกิจกับครูเจี๊ยบทุกท่านเลยขอบคุณค่ะ
ในโอกาสนี้บริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันจำกัด คณะผู้บริหาร ผู้ก่อตั้งพนักงาน ขอขอบคุณคู่ค้าทางธุรกิจทุกท่าน ที่ให้เกียรติเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ เป็นการตอกย้ำจุดยืนของเราว่า จะเติบโตไปข้างหน้าร่วมกันอย่างยั่งยืนตลอดไปค่ะ อย่าลืมจุดประกายความฝันของท่านให้เป็นความจริง พร้อมสร้างแรงบันดาลใจและสร้างความสำเร็จ ด้วยการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน พร้อมการลงมือทำอย่างมุ่งมั่นนะคะ ความสำเร็จของท่านอยู่ไม่ไกลแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในงานครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ